เอาสำหรับ คลิปนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ
อีกสักรอบแน่ครับว่าสันเอา
เอาท่อนฮุกสิน้องนีน่าน่ะ น้องนีน่าร้องท่อนฮุกได้ อืม
ฝนไปตาตกโมโบตกค่ะ อีกรอบอีกรอบว่าสัน
จะสูงก็เอื่อยแล้วนี่นะ <laughs> จะสูงก็อันน้องอัน เชอรี่แล้ว
แฟนไอ้บัวแล้วก็ มาค่ะมาค่ะพี่น้องแม่แม่อันนี้นะเรา นั่นลงได้ทัน มาแล้วมาแล้วเอาอีกรอบอีกรอบว่าสันพี่น้องว่า
โอเค อาจารย์อีกรอบหนึ่งแม่นๆได้อลูก แม่นๆได้อห้อง เดี๋ยว
เอาไม้ส้มนะ เอาไม้ส้มนะ เอาไม้ส้มนะคะ
ศิลปินนะครับก็ standby เลยนะครับวันนี้1
<laughs>
ทุ่ม นะครับ
ตลก แม่ย้ำมาอีกแม่ มันมืดมันมืดย้ำมาเออ <laughs>
คันหนูมืดกระโทษทีมไฟเลยค่ะ
เออนั่นเห็นบ่นั่น
โทษทีมไฟเด้อ
นั่น
<laughs> เบิ่งอ่ะ
<laughs> ไฟ
ต้องเฮ็ดให้วิภาเมวิภาหน้าแจ้งให้ได้วันนี้
ถ้าหนูหน้าไม่แจ้งหนูโทษทีมไฟนะคะวันนี้โอเคไห
เออเห็นไหม
<laughs>
ม
เพราะว่าตอนนี้ไม่
เสียซอยจูโลหนึ่งเด้อคันข่อยหน้าบ่เขา
ขนาดขาวเสีย3 โล
เมวิเพกับฟิล์มศิริรัตน์
ขนาขาวมีไปผ้าเสียให้2 โล
เออ
เมวิภากับฟิล์มศิริรัตน์
เอาจัดไปห้อง
เมวิภากับฟิล์มศิริรัตน์
เออ
ไป
นั่น ให้ดับไฟแม่กับฟิล์มตายเลย <laughs> คนเห็นตั้งแต่ส่ง
เอาอาจารย์ พร้อมนะครับ
เห็นแต่ส่งตอนนี้
เอา 3
นีน่า
สาวยโสธรใจหำพรอยู่น้ำตาไหล ยเคยเดินเฮียงอ้ายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานส่วนแท้ แหนเบิงองค์นาคผู้องค์ขันคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแกน เด ใจ พังพัง
ป๊าดแต่จะเกินกับขนลุกล่ะพี่น้อง ขนลุกขนลุก จะเข้าห้องน้ำไหม <laughs>
ว่ามีเสียงบังไฟเฮ็ดเอาอีก
เปิดไหม
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องได้ยืนสะอื้นจนใจจืนหนาวคักแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้โตตะลอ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 
เดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจวดจุดบังไปแสนน้องได้ยืนคอแงนแนมบังแผนพื้นก้อนที่ป่า มันเสือบ่ได้ศาสตร์ผู้สายอ่อนธรรมดาสั่งแม่น้ำทั้งหามาเบาสัญญาให้เฮาคือ น้ำขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่าดึงค่ะอย่าดึงหมอลำค่ะ
เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำอลวาดังต่ำอีมาลุงหมู่บ้านควันวิ่งสนั่นเสียงดังต่ำอีมาลุงหมู่บ้านควันวิ่งสนั่นพุ่งทะยาน
เสียงนั่งกวางเด้อ
ก็เลยอยากจะสายคือจะไงจุดใส่ตั้มใจเจ็บข้างไหลน้องละข้างไหลพี่ชายลืมน้องเครื่องของน้องเครื่องของน้องแล้วคำบอกของเพื่อนเพราะกระเทือนยามโอ้ยนั้นเศร้าห่วงหา
เห็นบังไฟแสนตั้งท่า3 2 1ไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไป ลอยลมแล้วลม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 ตีฝ่าดังมาโถมโถมแล้วลอยลอยไปโตฟังใจให้อายลุบลมสักหลายเที่ยวเว้าเที่ยวจมลงคาลม บ่สมคำจา
โอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
สาวยโสยืนโหยืนหอ
สาวยโสยืนโหยืนโห
เห็นพี่น้องเสิงกาบก่อนเด้
เห็นพี่น้องเสิร์กาก่อนเด้อ
อ ใจสะเทือนบ่มีหมองมัว
ใจสะเทือนบ่มีหมองมัว
ลงทวนทวนแน่ใจนะ
ลงทวนแน่ใจนะ
หาข้างห่างก็อยู่กลางสวนแพ
หาข้างอยู่กลางสวนแพ
บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหากเขามันหวนใจเหงาหากเขามันหวนเห็นใจน้ำทวนไหลเลือนไหลลงไหลยาวๆลงสีความน้อง ทองน้อยทองน้องทองน้องจะหลงห้องมันส่งเสียงหลักต้องเสียงหัวใจบางนอผูกใจทอบังไฟแสนจุดให้ไปอยู่ตั้งใจของอายต้องหัวใจชายมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้ เช้าเช้า
เอ๊ะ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 
ฟ้อนน้ำบุเดอร์นั่น ย้อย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 
พี่น้องก็เลยจะลองน้ำกันนะคะ
เลิศเลิศ เลิศเลิศเลิศ
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีค่ะ
จบแล้วบ่
นะคะแต่
จบแล้วค่ะพ่อ
คอนเสิร์ตนะคะก็จะเป็น
พ่อจะมาคือจบแล้วแท้เพิ่นไหม
เก็บ
เพิ่น
จบแล้วจ้า
เก็บตกจบ
เอา ยังน่ะ ยังก็ยังไม่อยากไม่เขา
เอาสิลองเพลงอันนั้นอีหลีติ สอบเพลงหยังก่อเพลงหยังก่อนนะ
เราเพลงยัง
เพลงหยังก่อนที่เราวางเมื่อกี้นี่
เฮ็ดหยังก็ได้ตัว
เอาก็ได้มา
อีหยังก่อ
ฮะ
เขาลองจะดีก็ได้มาหยาดไม่เขา
เอาเคยเห็นผู้ใหญ่บ้านเว้าตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านเว้าตั้งแต่5 โมงแลงจนว่า
ผ่านเบิด
นั่นจนไม่ทานเบิดกับบ่เศร้าเว้า
<laughs>
มีคนรายงานว่ามาเอาผู้ใหญ่บ้านลงเนี่ย พอมาหอดจอดรถปุ๊บเศร้าเว้า เดี๋ยวมันได้แรง
เพราะว่ามีผู้มาบอกแทน
แม่นเอาแทนผู้ใหญ่บ้าน
อ๋ออะเว้าอยู่นี่ มักคือกันมาเถอะ
มักไม่คือกัน
<laughs>
ร้องเพลงบ่เก่งดอกเสียงพ่อไหลๆนี่แหละทั้งพ่อทั้งลูก
โอ้ยเนาะ <laughs> น้ำตาฉันไหล
ไม่ได้เพิ่มทานไปสองเท่าบ่บัดเนี่ย
บาด
พลาดไปเลยเด้
ตายแล้ว
แอดมินโมทานไว้
เอา
ตายแล้วพี่น้อง
สิบ
แมน
ของขวัญวันเกิดบ่ต้องไปซื้อหยัง
พ่อบอก
ซื้อไม้กับหมักอโหลให้พ่อของขวัญวันเกิดหรือว่าของขวัญวันพ่อนี่ไหม
พ่อนี่บ่ได้เบาเลย
แล้วว่าเป็นการแสดงเวทีเงียบเนาะ
ใช่ไหม
เสียงนี้คือเสียงที่น่ารำคาญ
เสียงนี้คือเสียงที่เรากลัว
<laughs> เสียงนี้คือเสียงที่เรากลัวปะนะ
อันนี้เราขั้นส่วนนี้เรากลัวนะ
เออ
ไม่กลัวมันหน่อยอยู่
กลัวทำไมกลัวเพื่ออะไรกลัวอะไร
มากะโลพัง
หมากะโหลพังกลัวหมากะโหลพัง
มาคาโลเบิร์ดแบนแล้วตอนเนี้ย
เอาเดี๋ยว เมื่อกี้จบไปหอยใจ
หอยใจบั้งไฟแสน
เขาแต่งเพลงแล้ว เขาจีซ้อมเขาจีเช็คเข้า
เอาแม่เอาให้ฟังดิ
เอาเดี๋ยวถามเบิ้ง
นี่ไหมนี่ไหม
เอานักดนตรีว่าท่านใดอย่าเพิ่ง
นี่ไหมนี่ไหมคือบอลองน้ำกันนี่ไหม
รัดซึ้งบ่
นี่ไหม
บ่เสียเวลาเขาบ่
บ่ค่ะ
อุ้ยอย่าพึ่งวะนะ
บ่ต้องมาเบิ่งโทรศัพท์
ใครยังไม่
อยากฟังเพลงใหม่พัชรีไหม
เดี๋ยวสิเอามาลอง
โอ้
รักถึงว่าท่านใดเดี๋ยวสิเอาเพลงไหนมาลอง ลินตีลินตีลินเฮ้ยเดี๋ยวเสียงมาหลอก
แน่ให้สามได้หน่อยให้สามได้หน่อย
เดี๋ยวให้โม่ลองท่อนฮุกเด้อตะลินลินตินตะลินลินตินแหม
ต้องลองเวอร์ชันพี่บิวนะทุกคน แต่ลินตินลินตินเรื่อย
ตะลินลินตินลินตีตะลินลินติน
อย่ามาแต่ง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 
ไม่ดีบอกไป
เอาเบาน้องหัวมวนครับพี่น้องคะ
มื้อนี้ให้อนุญาต
ฮะ
มื้อนี้ให้อนุญาตให้ ซ้อมให้กอดแค่เนี้ยแต่ว่าเขาบ่เล่น
เอา บ่ <laughs> เอามาช่วยแท้ เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะลงไปสำนีก่อน
ช่วยคักช่วยคัก ช่วยคัก
<laughs> ช่วยค่ะเขาให้ลองยังลองมาเลยแล้วก็ตีก็มาเล่นเอา
บ่รู้เขาบ่ซ้อมแล้วมั้ง
ซ้อมแล้วเด้ นี่น่าลอง นี่น่าลองก้อนนะนี่
เอาบ่
เออ
โอ๊ยมาบ่ทันตัวสั่น
เออมาประทันน้อยเดียว
เอาไหมเอาไหมมานะ
ผู้สาวหมอลำอกหักร้องเพลงลงมาว่าสำลักน้ำตาแต่ยาวอาจบ่มวนให้หา
เอา พี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า
แต่ยาวอาจ